ครับ
วันนั้นที่บอกไว้
ครับ ครับขออนุญาตแมนจำได้แล้ว
มาประไทยต้องได้กินขนมจีนเจ๊หนิง
เดี๋ยวอันนี้ท้ายรถ เปิดเพิ่นมันท้ายน้ำกันบ่นั่น
แล้วบอสโจจะติดใจเพราะว่าพี่นนท์ติดใจ
มา
ขนมจีนครับพี่สาวมาฝาก
ถ่ายรูปเลย
อ้าวหนึ่ง
ขออนุญาตถ่ายรูปแล้วกันเดี๋ยวซื้อลูกเพจให้ครับเดี๋ยวจะขอบคุณที่เพจสาวน้อย
มามามา
เดี๋ยว ฝากด้วยค่ะ
ฟาดผมถ่ายรูปแล้วผมดิสดจะค่ำอยู่นี่นี่
แอบได้แล้ว
อ้าวหันมานี่เลยครับหนึ่ง
เดี๋ยวเอานี่ออกกันมันเที่ยง หรือน้ำเนี่ยมันจังคืออ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่กันทุกคนเด้ออยู่ดีมีแห้งลำด้วยน้ำกัน
จากร้านธนายานยนต์ด้วยที่ปะไทยมาเดียว
เอาใจคลิปว่าไปพี่กำลวงอ่ะ
พี่คำหลวง
จากร้านอันนี้เพจสาวน้อยอันนี้ YouTube ช่องสาวน้อยเลยครับ
ธนายานยนต์ อำเภอประไทยครับอยู่แยกประไทยอยู่ตรงข้ามปั๊มปตท
ครับ
ครับอะไรรถมอไซค์ทุกชนิด ครับ อยู่ร้านนี่ร้านเจนิง
นี่สุดยอดวันนี้ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่พี่หนิงนะครับเจ้าภาพขอบคุณนะครับเลี้ยงขอบคุณหมอบักไงเลยเดี๋ยวสิอื่นคนมากิน
ครับ เบิ่งที่ล่ะ เบิ่งที่ล่ะ
โอ้
เบิ่งที่ล่ะ
โอ้สิกินก้อนหมูหรอก
ร้อนๆเลยขอบคุณแม่หมูนะครับเป็นคนเฮ็ดครับ พูดล่ะ
เอาตังค์ให้ยายแขวนเลยเสียนุ่น
เอาแม่ยีบริการมา
เอาเห็นให้แน่ลูกพี่ จะปวดแล้วพูดอะไรเถอะ
<laughs>
ไปหาวุ้นหน่อย
อุ๋งอิงยังไม่มายังไม่ถึง
อยู่
มาแล้ว
อยู่ตรงไหน
เขาไปแล้วมั้งหัน
พามานี่
เอาเหรอ
ใช่ เอาเห็นช้อนไหม มีช้อนไหม
อุ๋งอิงอยู่ตรงไหนอ่ะ
มาแล้วมั้งหันเนี่ย เปื้อ เออนั่นแหละมาเนี่ยเอาน้ำมาเนี่ย ตอนพอแล้วตอนพอแล้วบ่อะไร เอาน้ำมาเนี่ย เอาน้ำอีก
โอ้ยน้ำลายแตก
เอาน้ำอีก ผมคนกินน้ำไหล นี่
โอ้ยนัวๆเลย
สอนอยู่ใช่ไอ้สอนอยู่ใช่บ่ โอ้นี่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  เอาโมเมนตัวนี้ สอนอยู่ใส่เนาะ
เอามือไฟรถ
ได้เลยครับมาครับ
อันสอนอยู่ใส่เนาะครับสอน
ก่อนเดี๋ยวอยู่รถแม่ก็ได้ไปเบิ่ง
เดี๋ยวเอาอยู่น้ำรถแม่สุภาพก็ได้
ปีกว่าเราไม่ได้กินของเรา ปกติซื้อกินทุกเดือนเดี๋ยวไปเอา
นี่ วันนี้ทำไมถึงมาช้า โอ๊ยเปิดหน้าเห็ดเบื้องเนี้ยอยากเห็นหน้าไหม
วายบา วายวาย
ไม่พูด
บ่ได้เฮ็ดหน้าโดนนะแองจี้ไปทำทรงผมอะไรมา
ไอ้แล้ว
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
อย่าน้ำหัวฉัน
ฮะ
รับเพื่อนถามหาเลยบอลรับเพื่อนถามหา พี่อุ๋งอิงจะมาตอนไหนเราจะไปยิกสาวพร้อมกันพอนะ
มาซาเนาะ
เออ
มาซาหาคาตัวปะเนี่ยบอสโจ
หัก
หักบอคาตัว
พ่อ มาได้ไป
ได้ไรกันมาตลกกันนะ พ่อเอกมือเนี่ยสิไปหามือ ไปหาวันที่ปีใหม่โชคดีอยู่ดีมีแห้งเข้า
สิไปหาใส่อยู่บ้านบ่
มือสิไปบุกบ้านตรงนี้เดี๋ยวสิพาที่แมวล่าไปเฮ็ดกิจกรรม
บ่หันเขาไปกินเขา
สิบ่ได้ออกเดี๋ยวให้ไปชุบตลกแล้วกัน
จอดของรถพอนนเลยจอดแมนจอดของเดียวกันเลย
ทางอ้อมเข้ามาอันนี้ล่ะแล้ว
ก็บอกมาพี่
โอ้โหทางลบไปลบมา
ไปบางหน้าโทงก็บ่ได้บ่มีสัญญา
ผู้หนึ่งโบกไปทางวุ่นผู้หนึ่งโบกไปทางนี้กันเลย
อันตัวเอกกลับมาไหมน่ะล่อข้าง
ไปไหม
ล่อข้าง
สุดกำแพงบ้านเลี้ยวซ้ายเลยป่ะเนี่ย ไฟมาน้ำไฟหลอกขาวๆอ่ะ
อย่าลงทาง
อันนี้ก็ลงอันนี้ก็ลงโอ้ยเจ้าเขาเลยไหนไปวัด ออกซ้ายเราพอดี
มาแล้ว
เลี้ยวขวาเราเลี้ยวซ้าย
ป้าได้ติบแล้ว ถอยถอยถอยไปไกล
9 บาทครับบัตรราคา129 บาท
ๆเอามือนี่กับมีบัตรมือนี่กับมีบัตรบ่
แมนครับเมินกับมีบัตรครับ20,000นะครับ
บัตรราคา129 บาทนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มครับ
พอเราคือมือสั่น
ซอยขอบคุณซอยสนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พี่สาวเอาขนมจีนมาฝากอุ้งอิงมาฮอดพอดีครับ
เอาพ่อมาน้ำไผ่พ่อมาจังไดพ่อไปเฮ็ดงานบ่
กำลังกลับกรุงเทพ
เอากลับจังไดล่ะพ่อนี่ร้องเพลงอยู่
ครับปีหนึ่งกุลา
ลองก่อนจังเนี่ย เพลงเข้า
แต่เท่าไหร่บอก
ขอเจ้าเขือ
เดี๋ยวพี่ไหน ผมไม่ได้เลยครับ
บ้านพ่ออยู่
USO
เอ้า
แหมพอกันใช้ พ่อกันชัยเซอร์ไพรส์
ชลบุรี โชคชลบุรี ขอบพระคุณพ่อการชัยครับ
มาพอหักครับ
มึงมีรายชื่อ
เอามาจากบัวใหญ่
เอาว่ากันใช่
จากบัวใหญ่ ว่าดูแต่ในทีวีอยากมาเห็นพี่อุ๋งอิ๋งตัวเป็นๆ
ข้าวหมอนอิง
ก็ถึงที่นี่ขากล่องแท้
นี่พี่มาจากบัวใหญ่ เป็นรุ่นเก่า
หมอนอิงลุงโชคชลบุรี แองจี้อยู่ไหน
พี่หมอนก็ได้ตัวนี้ได้ติปตัวนี้แหม่จากลุงโชคชลบุรี
นะคะ
สวรรค์พนอ
การขึ้นไปเล่นก็ได้ได้เท่าไปที่ ได้เบิร์ดหลักค่ะ
มารอแต่หมอนทำ ได้ซาลาเปาฝากพ่อโชคพ่อนนท์ด้วย
ได้300แล้วพี่หมอนกลับบ้านได้ได้นี่ สวัสดีค่ะ
วันนี้
กล้องพี่หมอน
วันนี้จะโดนหักค่าตัวนะ
ทำไมอ่ะ
มาช้า
ฮะ
มาช้าพ่อโจจะหักค่าตัว
ไม่ได้มาช้า พี่หมอนไปขี่รถเล่นอยู่บนคันนา
อ๋อ
เพื่อนพาพี่หมอนถอยกลับไปพูด
เออ
สวัสดีค่ะ พ่อ ต่อ
เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบ
พ่อโตแหละตรงนี้พ่ออยู่หน้าเวทีไหน
เออ
มา บ่เห็นดาวบ่เห็นเดือนจะเป็นไปไสมา เนาะ
ไม่บีโหลดบ่ได้ก็จะท้ายสอบโหลดบ่ได้
เดี๋ยว
ออกไปข้างนอกก็ได้จ้ะ คนบอกว่าอยู่ถึงคุณเอาโหลดได้
แม่นบ่
มีแท้แล้วว่าตรงนี้
บ่มี
เนาะพี่หมอน นายเห็นบ่พ่อมีเห็นบ่พ่อตีซ้ายเราลืม
โอ้มี นางไม่ชอบผู้หญิงนางชอบผู้ชายเองมันมา
จากพ่อฮักเยอรมันหนึ่ง จากพ่อฮักเยอรมันสอง
สอง
จากพ่อฮักเยอรมันสาม
โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดี
จากพ่อฮักเยอรมันสี่
โอ้บ่เบิดยังไง
จากพ่อฮักเยอรมัน
เบิดแล้ว
หมอนอิงหนึ่ง
โอ้ยมีมัน
จากพ่อฮักเยอรมันหมอนอิงสอง
เบิดแล้ว
เบิดแล้วจัน
จากพ่อฮักเยอรมัน500พ่อฮักเยอรมันฝากมาอันนี้พ่อฮักเยอรมันของจริง
แต่เป็นว่าจ่าว่าเป็นว่าพ่อ
เนี่ยพี่โอนสิ ตะเลิดเอาลวกไปพุ่นเล่นจีลูก
ป้าเดี๋ยวมึงรู้
ทอดกับมันเลย จากพ่อฮักเยอรมันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไป
สามแล้ว
ไปนะ บ้านต้นไม้
เอา
เอากันเอาอีกเอา
เอา
ผู้ส่วนอ่ะมาเดียวหรอ
ยังก่อน
เพื่อนสิไปไม่รู้มืออื่นอ่ะ
ไปใส่
เพื่อนเขาจนไปบ้าน
ไปใส่
40 บาทอย่างเงี้ยหนักน้ำปลาเลย
รอชมคลิปเลยพี่น้องครับแก่งแมวล่าบุกบ้านน้องอี
เออ
ไปบุก พ่อโจ
อื่น
แก่งแมวล่าไปเลยแบบบ่บอกใครครับพี่หนิงขอบคุณมากขอบคุณร้านธนายานยนต์ด้วยนะครับขนมจีนหนึ่งหม้อใหญ่
ครับผม
ครับ
เอา
สวัสดีปีใหม่ครับน้องหญิง
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปน้ำเล้าพี่นนท์ถ่ายรูป
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับวันนี้มาหอนหลังเวทีแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้ก็จะทำการขึ้นไป check sound ไปซ้อมนะครับเพื่อทำการแสดงให้พี่น้องในเมืองครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับ